สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้เราก็มาต่อ พุทธวจนะเรื่องกรรมกันอีกนะคะ มุสาวาทา ศีลห้าข้อนะคะ ภิกษุทั้งหลาย มุสาวาทา คำเท็จที่เสพทั่วแล้ว เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อนรก เป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉาน เป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งมุสาวาทาผู้เป็นมนุษย์ที่เบาบางกว่าวิบาก ทั้งปวง คือวิบากที่เป็นไปเพื่อการถูกกล่าวตู่ ด้วยคำไม่จริง ภิกษุทั้งหลาย ปิ สุน วา คำยุยงให้แตกกัน ที่เสพแล้วทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อ นรก เป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉาน เป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งปีตุ วา ของผู้เป็น มนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือ วิบากที่เป็นไปเพื่อความแตกมิตร แตกจากมิตร ภิกษุทั้งหลาย วาลุ สวาท คำหยาบ ที่เสพแล้ว ที่เสพทั่วแล้ว เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อนรก เป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉาน เป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่ง ผรุสวาทของผู้เป็นมนุษย์ที่วิ ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือ วิบากที่เป็นไปเพื่อ การได้ฟังเสียงที่ไม่พึง พอใจ ภิกษุทั้งหลาย สัมผัส สัมผัส ปลาปะ คำเพ้อเจ้อ ที่เสพทั่วแล้ว เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อ นรกบ้าง เป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานบ้าง เป็นไปเพื่อเปรตวิสัยบ้าง วิบากแห่ง ภัตลาปะ ของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือ วิบากที่เป็นไปเพื่อ เพื่อ วาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือ ภิกษุทั้งหลาย การดื่มน้ำเมาคือสุราและ เมรัย ที่เสพทั่วแล้ว เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อ นรก เป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉาน เป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งการดื่ม น้ำเมาคือสุรา และเมรัย เขาผู้เป็นมนุษย์ ที่วิบาก ทั้งปวงคือ วิบากที่ไป เป็นไปเพื่อความบ้า ความเป็นบ้า อุมุ ตุตก ทุกติของผู้ทุศีล ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมปริยาย อันเป็น เหตุแห่งความ กระเสือกกระสนไป ตามกรรม ของหมู่สัตว์ แก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดี กรรมปริยาอัน แสดงความกระเสือกกระสนไป ตามกรรมของหมู่สัตว์ เป็นไปอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรม เป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรม ใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตามจะเป็นผู้รับผลกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนในกรณีนี้เป็น ผู้ปฏิพฤติธรรมปาณาติบาต หยาบช้า มีฝ่ามือเปียก ด้วยโลหิต มีแต่การฆ่า และการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขากระเสือกกระสน ด้วยกาย กระเสือกกระสนด้วยวาจา กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขา คด วจีกรรม ของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุปบัติการเข้าถึงภพคือ ของเขาคด ภิกษุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคด มี ปฏิบัติคด เขากล่าว ติอย่างใดอย่างหนึ่งใน บรรดา สองคติอย่างแก่เขาคือ เหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดย ส่วนเดียวหรือว่า สัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสน ได้แก่งูแมลงป่อง ตะขาบพังพอน แมวหนู นกเค้า หรือว่าสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่น ที่ เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกษุทั้งหลาย ภูตัสสะย่อมมีความ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คือ อุบัติย่อมมีแก่ภูตัสสะ เขาทำกรรมไว้ เขาย่อม อุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูก ต้องภูตัสสะทั้งนั้น ผู้อุบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ